กาลครั้งหนึ่งไม่นานมาแล้วณขณะที่ผมกำลังเล่นเกมอยู่อยู่ดีๆโทรศัพท์ผมก็ดังขึ้นเข้าไปเลยเออนั่นแหละเข้าไฟไปเลยไม่ต้องกลัวป้อมเข้าไปเลยเข้าไปเลย ฮัลโหล
หรอ เล่นเกมนานๆ เดี๋ยวมึงก็ได้สายตาเสียหรอก
โอ้ยไร้สาระโอ้เออเออเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันตอนนี้กูยังไม่ว่างกูตีแอลอยู่โอ้ยใครมันโทรมาวะเนี่ย ขัดเวลาตีแอลคนอื่นเหลือเกินเนี่ยไอ หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงผมก็รู้สึกว่าตาของผมเนี่ยเริ่มมีปัญหาละโอ้ย เอ้ย เพิ่งเล่นไปชั่วโมงเดียวเองอะโอ้อะไรวะแม่งเมื่อยตามากอะตอนเนี้ย เออ ใครอีกวะ ฮัลโหลใคร
กูเตือนมึงแล้ว ไม่ใช่กูเอง สมน้ำหน้า ไอ้งั่ง
อ้าวแล้วให้กูทำไงวะ
กูให้มึงเลือกสองข้อ มึงจะเลิกเล่นเกมหรือใส่แว่นตากรองแสง
โหเอาไงดีวะใจนึงก็อยากเล่นเกมอีกใจนึงก็ไม่อยากเสียสายตา โอ้ยเลือกยากเหลือเกิน
เออ แค่นี้แหละ กูไปเล่นเกมต่อละ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย มันตกลงมันเป็นใครวะโทรมาเนี่ยอ่ะอ่ะเชื่อมันสักครั้งละกันเดี๋ยวลองสั่งซื้อแว่นมาใส่เล่นก็ได้วะ ฮัลโหลครับ
ว่าไงจ๊ะ
อืมคุณคือพนักงานเซเว่นที่ผมเคยคุยด้วยหรือเปล่าครับสวัสดีครับพนักงานเซเว่น
ว่าไงจ๊ะ
ป้ายข้างนอกนี่คือ
อ๋ออ๋อนี่ฟิลเหรอครับเออพอดีผมรับงานพิเศษด้วยอะครับ
อุ้ยเออ <coughs> เออคุณสามารถแนะนำแว่นเลนส์ตัดแสงให้ผมได้ไหมครับ
อ๋อถ้าอยากได้แว่นตัดแสงใช่ไหมครับตตอนนี้มีงบเท่าไหร่เหรอครับ
ก็ เออ เอาเป็นว่าเอาตัวที่ถูกที่สุดที่มีอยู่ในร้านคุณเลยละกัน
อ่าถูกที่สุดนะครับผมก็งั้นขอแนะนำเป็นแว่น
อืม
Ophtus ละกันนะครับผมราคาถูกคุณภาพ high-end ราคาสบายกระเป๋าแถมแว่นเบาสบายตาด้วยนะครับ
อ่าเออแล้วมันราคาเท่าไหร่ครับ
อ๋อราคานะครับก็หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทถ้วนนั่นเองนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมเอาเงินไปเรียบร้อยแล้วส่วนของอยู่หน้าโต๊ะนะครับไปละบาย
ฮะเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณเอาเงินจากกระเป๋าตังค์ผมไปได้ไงเนี่ยฮะฮัลโหลฮัลโหล โอ้ อย่างดีวะ อย่างน้อยก็เหลือเงินยี่สิบบาท เออ ไหนๆก็ได้ของมาละแต่พันสองมันจะทำอะไรได้วะโคตรถูกเลย เออลองใช้หน่อยก็ได้วะไม่ดีก็ช่างมัน โอ้โห โหสุดยอดอะใส่ปุ๊บนี่เห็นโลกชัดระดับ สี่เค เลยอะ โหแล้ว เล่นเกมอย่างสบายตาโอ้โหโคตรสบายตาตอนนี้ โห ลุงงี้ซื้อมาตั้งนานแล้วโอ้โหถ้ามันสบายตาขนาดนี้โอ้โหพลาดได้ไงวะตอนนั้นห้าชั่วโมงผ่านไป โอ้ย โอ้ยเล่นเกมจนเต็มอิ่มแล้ววันนี้เอ้ยโหสุดยอดเลยได้แว่นตัวนี้นี่สบายตาสุดๆเออตอนนี้นี่เมื่อยแขนละย้ายไปดู เอ วี ดีกว่าไหนๆก็ไม่มีแรงแขนแล้วโอ้ย ตอนแรกผมกลัวว่าคนอื่นจะมาเห็นผมตอนดู เอ วี ผมเลยตัดสินใจว่าปิดไฟห้องละกันเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแต่ผมก็พบว่าถึงจะปิดแม่งก็แทบไม่ต่างอะไรกับเปิดเลย เฮ้ยไหนช่วงนี้เนี่ยมีคลิปอะไรน่าดูบ้างวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยอดใจดูไม่ไหวแล้ว อ่า อ่าต้องคลิปนี้สิเห็นปกคลิปนี้โอ้โหเด็ดสุดยอดอ่ะ โอ้ยทนไม่ไหวแล้วต้องเข้าไปดูละ ในขณะที่ผมกำลังดู เอ วี อย่างเมามันส์อยู่นั้นอยู่ดีๆแว่นของผมมันก็ แต่เดี๋ยวก่อน ตกตั้งขนาดนั้นไม่มีรอยเลยเหรอ โอ้โหแว่นนี้มันทนไปไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้ยคนยังชั่วตอนแรกคิดว่าเลนมันจะแตกซะแล้วโอ้ย คุ้มทุกบาททุกสตางค์จริงๆอะ ฮัลโหลครับ
ก่อนจะซื้ออย่าลืมใช้ Code Filllykung เพื่อรับส่วนลดด้วยล่ะ
เออเออเดี๋ยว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 
อ่ะอ่ะฮะว่า
เดี๋ยวประโยคนั้นเนี่ยผมต้องเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอ
อ่ะแล้วไงอ่ะอยากพูดให้มีปัญหาไหม
อ๋อโอเคโอเคโอเคผมขอโทษครับขอโทษงั้นผมไม่มีปัญหากับคุณแล้วก็ได้
เออไม่รู้ละไปแล้วไป
อย่าลืมนะครับก่อนที่คุณจะซื้อแว่นตัวนี้เนี่ยอย่าลืมใช้ Code Filllykung เพื่อรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทไปแบบฟรีๆกันเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หมดไปเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับผมถ้าหากใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นในตัวของคลิปนี้ด้วยนะครับว่าเออรู้สึกยังไงบ้างกับคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ลงไปใน Facebook และ Twitter ของตัวเองด้วยนั่นเองนะครับแบบเผื่อแบบเออเพื่อนๆจะติดใจตามแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเป็นเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าครับผมสวัสดีครับ